เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กันในเกม Samkok Tactics M นะครับ ก็กิจกรรมเรือฟางยืมธนูนะครับทำให้เราได้เตียวขุย ถึง 4 ดาวนะครับ ก็ได้กล่อง ที่สามารถ เลือกขุนพล SSR ได้นะครับ 2 กล่องนะครับ ผมเปิดไปแล้วกล่องหนึ่งนะครับในกล่องนี้ก็มาได้กล่องที่2นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ผมว่าจะเอาเตียวขุยอีกตัวนะครับ ก็เลือกกันดีๆนะครับ ระหว่างเตียวขุยกับ ตั้งโต๊ะเนี่ยครับ หน้าตาแม่งคล้ายๆกันมากเลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมดู เห็นไหม เตียวขุยกับตั้งโต๊ะอ่านชื่อด้วยนะครับท่านผู้ชมหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆของ ทาง เกมนะครับ ที่ทำให้ได้เตียวขุย2ตัวเลยนะครับสำหรับสาย ไม่ค่อยเติมนะครับท่านผู้ชมเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ
ไม่มีอะไร
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม
ที่การต่อสู้จะแก้ไขมิได้ มาเถิดมาลองฝึกกับข้า พี่ใหญ่มักลังเลตามที่ข้าว่ามันจะ